เราเอามาจากกรุงเทพเลยนะครับ ไปซื้อที่กรุงเทพ
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ
สองเก้าสี่อีกแล้ว
เหรอ
โอ้ยพี่น้องไม่ได้บอกเลขได้พี่น้อง
เพื่อนเพลงเหมือนแม่บอกว่าเพื่อนเพลงจับสลากได้ซอเกาซีอยู่สั
โอ้ยสองห้าเก้าสี่
หุยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่คอย support ขอบคุณลูกค้าของกินนี่ดีที่ถ้าหนูบ่มีลูกค้าทุกคนที่คอย support บ่มี เอฟ ซี ทุกคนมือนี้หนูกับบ่ได้สัมผัสรถนะคะ ทุกคนค่ะแบบดีใจมากเลยอะ มันเป็นรถที่หนูแบบต้องการอยากจะมีตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีทุนซื้อ <laughs> มักใหญ่
เอา
นุ่งแย่อ่อน
เอาลงเลยครับพี่นุ๊กเอาเรา เอาลงได้เลยครับ
ไหนลูกตอนแม่จับได้สองก่อนสิติลูก
โอ้ยไปถ่ายเอาแต่ทะเบียน
เพื่อนเพลง
เอาเอาลงไว้ตรงนี้เลยก็ได้ครับ
เพื่อนเพลงขอบคุณครับเพื่อนเพลงขอบคุณพี่พี่
เพิ่นเพลงเพิ่น
ครับผม
เอฟ ซีคร
เพลงเพิ่นเพลงจับัจับเลขได้สองเก้าสี่
บ
ได้ป้ายแดงสองเก้าสี่เลยเพิ่นเพลง
ได้ครับ ไม่ไม่หล่นครับไม่เป็นไรครับ
อันนะ
มาพี่มาพี่กล่องเข้ามาพี่กล่องเข้ามาพี่ฟังเสียงมาฟังเสียง
เอาไปก่อนแม่เดี๋ยวเราไปถ่าย
ทุกคนมาฟังเสียงรถครับ
รุ่นรุ่นรุ่น
พี่ฝนแคปให้เรื่อยๆหน่อยนะ
โอ้
แคปเลยแคปเรื่อยๆเลย
แม่นยังล่ะ <laughs> โอ้ยผมจะกล้าขี่บ่ล่ะพี่น้อง
อุ๊ย ทุกคนตื่นเต้น
ผม ผมจะกล้าขี่บ่ล่ะครับโอ้ยตายแล้ว โอ้โห โอ้ นี่ครับ
พอดูแบบ
ปะ
อุ้ยไม่ใช่ มันอันนั้นมันโดนปิดอันนี้เนี่ยคนแคปคนดูก่อนนะ
อ่า ทุกคนครับ
อัน
อัน พุท
เข้ามานี้
ได้เงินเจ้าแต่ เฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้อง ตายตายมา
อันนี้เป็นการ์ด
ของพี่นุ
แคปอันในเพจน่ะแคปคนดูอะ
อ่า ตอนนี้เราจะเปิดประทุนมันยังไงครับพี่นุครับ
ขออนุญาตนะคะ
<laughs> เรา เราต้องเปิดในมันจะ
ขออนุญาตทานครูก็คือ
อันครับว่าเปลี่ยนได้
โอ้
วิธีการเปิดก็คือที่ลูกแจ้งเนาะก็คือ
ป่ะพี่น้อง
อ่า
สามารถกดตรงนี้ค่ะกดล็อกก็คือเราเหมือนเราเปิดแล้วเราแค่ค้างไว้กดค้างไว้
กดค้างไว้อ๋อพี่น้องเมื่ออันนี้ครับ
ได้ทั้งสองประตูเลยนะคะ
เว้ยมันเพียงว่าอะไรไปทาง
แล้วก็ถ่ายแล้วก็แคปไปเลย
เอายาออกไปขออนุญาต
ได้ครับได้ครับ
อุ้ยตรงนี้มันเป็นผ่ามันปะคะ
เป็นผ้าครับเป็นผ้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อันนี้คือเปิดอันเปิดอันนั้นมันใช่ไหมเปิดหลังคา
อ่ายากครับ ต้องเปิดข้างในก็ได้พี่นุกเพราะว่า
เปิดหลังคาภาษาพี่น้อง
ขึ้นมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเคลูกขออนุญาตเดี๋ยวให้คุณครูลองเปิดด้านในไหมคะ
ได้ครับ
ก็คือเหยียบเบรกแล้วก็เดี๋ยวกดลงได้เลยค่ะ
พี่น้องเบิ้งด้วยครับผมเห็นว่าเปิดเลยครับกดตรงไหนพี่นุครับ
เหยียบเบรกนะคะ
เหยียบเบรกปุ๊บ
แล้วก็กดลงค่ะกดปุ่มที่เป็นรูปกระทิงค่ะ
กดปุ่มที่เป็น
ปุ่มใหญ่อะค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะปุ่มปุ่มด้านล่าง
นี่ใช่ไหมครับ
ด้านล่างใช่ค่ะกดลง
ครั้งแรกพี่น้อง
กดลง
กดค้าง
<laughs> ปกติครับอัน
เหยียบเบรกสุดนะคะ
โอเคเหยียบเบรกนะครับ
ไม่ค่อยขับเพิ่งเทื่อ ยินดีด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
เอ
ข่อบคุณทุกคนเลย
อ
สีเขียวกับสวยเด้
ได้ไหมคะ
โอ้ยพี่น้องค่ะ
มันไม่ลงครับพี่น้อง
งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องกดขึ้นให้เขาปิดก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ่า
อุ๊ย
โอเค
มันเป็นอย่างสี่ครับพี่น้องครับ เขาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับ อ่าผมจะพามาดูเขาครับ
วีขอ
หนูขึ้น
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ นี่ครับไม่ไม่ครับ โอ้
วี
เอาเราอีกคนนั่งหมองนี่ได้ป่ะนี่
แล้วเราเอาของเก็บยังไงอ่ะ
<laughs> พี่น้องครับ นี่ครับ
วี วีทุกคนจากเด็กหน่อยบ้านๆคนหนึ่งหนูบ่คิดว่าหนูจะมี ปัญญาที่จะได้ซื้อรถแพงปะเนี่ย
เจอป่ะครับทุกคนครับเว้าหยังบ่ออกเลยครับ สั่นไปเบิดแล้วครับ ขับบ่ทันเป็นครับพี่น้อง
แต่ว่าขับไม่เป็นหนูก็ยังขับไม่เป็นนะคะ
ขอขอขออนุญาตซ้อมขับจักสองมือเลยนะครับพี่น้อง
ถ้าขับมันซาเล้งนั้น
โอ้โห
เพลินเพลง แดดฮ้อนค่ะค่ะแดดบ่ฮ้อนก็จะเพลินเพลงมาอยู่อ่ะ
นี้ ก็จะเป็น หน้าจอทุกอย่างจะเป็นเซ็นเซอร์เป็นระบบแบบ
ดูเลย
โอ้มัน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 ดีมากครับทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็น
แต่ผมมันใส่บ่ปิด
ใช่ว่าเป็นได้พี่น้อง ก็จะเป็นระบบ automatic จอใหญ่ครับ อันนี้สามารถเบิ่ง จี พี เอส เบิ่งอีหยังได้ใส่มือแทนก็ได้ใส่เสียงสั่งการก็ได้บ่บุ พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์เพิ่นเพิ่นบอกว่าก่อนสิไปก็ต้องกดนี่จังเข้าเกียร์ได้ กะ กะลองขับเป็นอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เคยขับทรงแบบนี้พี่น้อง อ๋ออันนี้เปิดแล้วก็ใส่แก้วใส่อหย่างครับพี่น้องครับนี่
เปิดได้ไหม
ใส่แก้วได้หนึ่งสองสามใส่แก้วได้ เวลาปิดก็ปิดลงสุดแล้วเนาะ โอเค
มึงมันว่าอยากไปหาแม่มันกอดยังไงไว้เนี่ยติกเลย
ระบบของเฮามันก็สิมีนี่ครับ ระบบที่ขี่ได้ครับ บุรีวิวคือยังเคยขี่ได้นี่ครับ แต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังครับ มันจะเป็นระบบ sport comfort eco car แบบ edit ad ad
ยินดีด้วยนะคะรถสวยค่ะขอบคุณค่ะ
adaptive อีหยังเพิ่นบุครับนี่นี่แหละเพิ่นสิมีระบบมันนี่ให้ขี่แบบว่า สมมุติว่าเฮาสิขี่มันขี่ได้หลายแบบก็คือสปอร์ตนี่สิเป็นแบบเครื่องแบบ บุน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 นั่นไหมครับที่ที่ขี่ทรงสปอร์ตเครื่องมันก็สิแน่นขึ้น แน่นครับแต่ถ้าเป็นแบบ comfort แบบ eco มันก็สิลงเบาลงขี่ในเมืองขี่ในถนนนี่ยังไปจังซี่ครับ นี่คือคือสไตล์ของรถเฮา
มาแล้วนู่นนู่นเด็กน้อยมาดูแล้ว
นี่ครับเขาก็จะครับสวัสดีครับผม
มาสวยมากเลยทีมงาน
ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ต้องไปลองขับเบิงแล้วก็ลองขี่เบิงแต่นี่ก็คือเป็นเป็นส่วนของตัวรถที่เอามาส่งแล้วครับกับ
ถ้าเราจะปิดอันนี้มันปิดยังกดตรงไหนอะ
กดเหมือนเดิมเลยค่ะ
กด
แต่ว่ามันแค่จะกลับกันเมื่อกี้พอเรายกขึ้นก็คือเปิดเปิดใช่ไหมคะแล้วกดลงก็เป็น
กดตรงไหนอะ อันนี้ก็กดมาปิดนะคะนี่นี่
แต่ว่าคุณครูจะต้องเหยียบเบรก
เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะคะทุกคน
ต้องต้องเหยียบเบรกสิเนาะ
เหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ
หนูปิดเบาๆนะ เดี๋ยวมันเสียหาย <laughs> เราก็จะปิดเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อตรงนี้เหรอ
อ่าครับ
ค้างนะคะจนกว่าเขาจะปิดสนิท
ครับผม
ว้าวว้าว ว้าว บ๊ายบาย
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่างกัน นี่ครับ
โอ้ย พี่น้องค่ะ
อ่า ครับ
แล้วบอกว่าอย่าปิดแห้งมาสั่น
ปิดเบาๆนะครับเพราะว่า อ่าโอ้เบาโพดครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
มันไม่ดูดเหมือนอันนั้นเลย
โอเคครับ
มันไม่ดูดใช่ไหมคะพี่นุก
อันนี้อันนี้
เพราะว่าเป็นเนื่องจากเป็นกระจกไร้ขอบ
อ๋อ
ก็เลยจะต้องเป็นเป็นดีไซน์สปอร์ตด้วย
อ๋อ ครับ จะเปิดให้เบิ่งไหม แต่กว้างดีครับข้างในนั่งสองคนได้ก็ ก็สบายครับ ผมก็รู้สึกว่าผมติดใจตรง ระบบเปิดประทุนมันรวดเร็วทันใจดีไหมครับแป๊บเดียวครับใช้เวลาไม่กี่วินาที อ่ะเสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยเลยครับเปิดประทุน
เดี๋ยวพวกหนูสิไปขี่เลาะเบิงทงหน้ากันค่ะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวครับนี่ ใช้เวลาประดุนกับการเปิดประทุนสวยครับข้างในสีแดงตื่นเต้นครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
เฮ้ยกินนี่เราไปไหนแล้ว
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณ อ่าอย่างกับบริษัทเพื่อนจากกรุงเทพมิลเลียนอะไรใช่ไหม
นี่ไงบริษัทมาสเตอร์ใช่ไหม
มิเลเนียล
อ๋อ
เออมิลเลนเนียลจากแถวลาดพร้าว มิลเลนเนียลนะครับเป็นโชว์รูมที่ ขายรถคันนี้ให้เราก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ นะครับ เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ นี่ครับ เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ ตัวนี้ครับถือว่าเป็นรถในฝันของพวกเขาครั้งหนึ่งในชีวิตครับก็เลย
กล่องยูพี
อ๋อ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่อยากมอบให้พวกเราแล้วก็เป็นของขวัญให้นางนี่แหละครับ ดีใจปะ
นี่ใจ ให้อีลินเนี่ย
เออเป็นของขวัญที่เขาเฮ็ดงานหนักแล้วก็กว่าสิผ่านนี่อย่างมาได้การที่จะมีวันนี้การที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ มันแลกได้หลายๆอย่างแต่เธอก็ทนได้แล้วก็เธอก็ผ่านทุกอย่างมาได้ ขอมอบให้เธอแล้วก็ให้ ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีสติแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมขึ้นไปครับขอบคุณพี่ๆตัวแทน เอฟซี
ขอบคุณมาก
เอ่อพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆตัวแทนกรีนนี่ดีทีแล้วก็ลูกค้าที่มีอุปการะคุณทุกคนครับที่เมตตาแล้วก็เฮ็ดให้ ความฝันของเด็กน้อยคนนึงนี่ปากยากๆเนี่ยครับ <laughs> บอกยากแห้งแต่มีมือนี้ได้ก็ยินดีกับเธอและขอให้เธอรักษาสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปเป็นคนเก่งต่อไปนะ
ขอบคุณมาก
อีโคอีโคตีโคตีโค <laughs> โอเคต่อไปเราต้องทำอะไรอีกครับพี่นุ๊ก
ก็เดี๋ยวเหลือ
มุ้ย
เดี๋ยวรอเราขยับเดี๋ยวนุกจะมีเอกสารเออแนะนำตัวรถนะคะ
หอน
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่แนะนำตัวรถเมื่อกี้พี่ชมโทรมาฝากกำชับว่าให้ให้เดี๋ยวขยับขยับรถไปหน้าบ้านดีกว่าแล้วเดี๋ยวตามเลิกอะค่ะสิบหกสิบเก้านาทีอะตามเลิกเฮงๆก็จะ
ครับ
ได้ค่ะ
ได้เขิบออกไปเนาะเดี๋ยวให้
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เจ้าหน้าที่เป็นคนขยับให้ก็ได้ค่ะ
เอาอันนี้คือเปิด
เฮ้ย เขาเปิดป่ะสงสัยเขามาจับบางหนึ่งนั่นอ่า
อ๋อมันต้องแบบนี้เลยมันก็ได้เลยใช่ไหมคะพี่หนุก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็คือแค่กดปลดปลดล็อกแล้วก็แค่เด็กปั๊มก็จะปลดดันแล้วก็สามารถเปิดตัวนั้นหมดเลย
โอเคครับ
อ๋อ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับแล้วผมจะมารีวิวให้ฟังให้ดูอีกวันหลังวันนี้ต้องให้เพื่อนส่งตามเลิกไอ้ยังให้มันเสร็จเฮาสิสตาร์ทสิไอ้ยังให้มันเสร็จเดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกรอบนึงครับจ้ะผมไปเบิ่งความสวยงามอีกรอบนึงครับ
ตามเลิกก่อนค่ะพี่น้อง ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะหนูนี่แพงกว่ารถอีกค่ะทุกคน ขอบคุณกรีนนี่ดีทีด้วยนะคะ ที่เฮ็ดให้หนูได้มีมือนี้ค่ะทุกคนค่ะ บ่คิดว่าสิมีมือนี้เลย เบาะสีแดงมาซ่าน
ก็น่าจะเป็นตัวใหม่สุดแล้วล่ะครับของ แซด โฟร์ รุ่นนี้นะครับ เบาะสีแดง
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
มาส่งถึงบ้านเลยครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆตัวแทน ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณที่ support ขอบคุณลูกค้าของกินนี่ดีที่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าสิอุดหนุนและกะคอย support เป็นกำลังใจหนูตลอดไปเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ